ท่านประธานคะไม่มีสันติภาพใดมาจากการจำคุกคนเห็นต่างค่ะและไม่มีความมั่นคงใดตั้งอยู่บนความอยุติธรรมซ้ำซากของรัฐดิฉันขอยืนยันว่าพวกเราเสนอเรื่องนี้ด้วยความปรารถนาดีต่อประเทศเพราะความขัดแย้งที่ลุกลามจากอดีตจนมาถึงปัจจุบันต้องมีสักวันที่จะต้องหยุดและเริ่มต้นใหม่ค่ะอย่างมีเหตุมีผลเปิดทางให้เราได้ทบทวนความผิดพลาดของรัฐในอดีตและฟื้นฟูหลักนิติธรรมในอนาคตว่ากระบวนการยุติธรรมต้องมีทางออกให้กับผู้คนการเมืองไทยต้องมีทางกลับบ้าน ให้กับทุกฝ่าย การที่เคารพดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขตหนึ่งอำเภอเมืองตำบลไทยบ้านปากน้ำบางเมืองบางโปรงบางด้วนพรรคประชาชนค่ะ ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนร่างพรบนิรโทษกรรมของอดีตพรรคก้าวไกลที่นำเสนอโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนพร้อมเพื่อนสมาชิกและร่างนิรโทษกรรมประชาชนของภาคประชาชนที่ร่วมลงชื่อกันเข้ามากว่า สามหมื่น รายชื่อที่เข้ามาในสภาวันนี้นะคะ ร่างนิรโทษกรรมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของประเทศค่ะในการที่จะพาสังคมก้าวข้ามขีดจำกัดทางความเห็นต่างที่สร้างความขัดแย้งรุนแรงในสังคมมาอย่างยาวนานเพื่อเสนอให้เป็นทางเลือกที่สร้างสรรค์และเป็นจริงได้ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆเช่นทุกวันนี้ค่ะ ท่านประธานคะในปัจจุบันประเทศของเรากำลังติดหล่มอยู่ในวงจรของความอยุติธรรมที่ถูกสั่งสมมาอย่างยาวนานมีประชาชนจำนวนมากที่ถูกดำเนินคดีจากเหตุการณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาตั้งแต่เกิดรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันมีผู้ต้องหาทางการเมืองที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาและยังไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างแท้จริงหลายคนอยู่ในกระบวนการพิจารณาคดีค่ะหลายคนถูกจับกุมคุมขังหรือแม้แต่ปัจจุบันยังมีคนไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวโดยที่คดียังไม่ถูกพิพากษาเป็นที่สิ้นสุดว่ามีความผิดด้วยซ้ำ สิ่งที่เราต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาก็คือปัญหานี้ไม่สามารถปล่อยให้ค้างคาอยู่อย่างไร้ทิศทางได้อีกต่อไปค่ะการนิ่งเฉยไม่ใช่ความเป็นกลางคือการปล่อยให้ความอยุติธรรมติดค้างอยู่ในระบบยัดเยียดให้เงียบ และบังคับให้ลืมซึ่งจะไม่มีทางพาประเทศไทยไปสู่ความปรองดองที่แท้จริงได้เลย ดิฉันอยากชวนทุกท่านในที่นี้กลับมาตั้งโจทย์ร่วมกันค่ะว่าประเทศจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรหากเรายังไม่สามารถรับมือกับเรื่องนี้ได้อย่างมีวุฒิภาวะ มีเสียงเรียกร้องจากนานาชาติค่ะให้เราทบทวนกฎหมายด้านสิทธิมนุษยชนในบ้านเราอยู่ตลอดเวลาสังคมที่เราอยากเห็นคือสังคมที่ทุกคนสามารถมีสิทธิ์ติดคุกได้จากการใช้เสรีภาพในการแสดงออกหรือไม่ สามารถมีคนที่โดนตัดสินจำคุกห้าสิบปีได้จากการโพสต์ เฟซบุ๊ก หรือเปล่า ท่านประธานคะการนิรโทษกรรมทุกคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองไม่ใช่การลบล้างทุกอย่างโดยไม่รับผิดชอบแต่การนิรโทษกรรมคือการกล้าที่จะรับฟังคืนโอกาสให้กับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของกระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยวเพื่อให้เราสามารถปิดบทหนึ่งของความขัดแย้งลงได้อย่างมีศักดิ์ศรีและเรียนรู้เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดซ้ำขึ้นอีกค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคดีที่มีบทลงโทษรุนแรงผิดสัดส่วนและมีการใช้ในลักษณะเลือกปฏิบัติหรือกลั่นแกล้งผู้เห็นต่างทางการเมืองโดยไร้การกลั่นกรองที่โปร่งใสมาตลอด ร่างของพรรคประชาชนจึงเสนอให้มีคณะกรรมการนิรโทษกรรมกลั่นกรองรายกรณีอย่างรอบคอบที่มีความเป็นอิสระโปร่งใสมาแยกแยะค่ะระหว่างการกระทำที่มีเจตนาจริงกับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมหรือเพียงแสดงออกโดยสุจริตและอยู่ภายใต้บริบททางการเมืองที่บีบคั้นในเวลานั้น ที่สำคัญดิฉันไม่อยากให้มองว่าเรื่องนี้เป็นคดีทางการเมืองที่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองที่ทำให้ประเทศมันติดหล่มมาหลายทศวรรษแล้วค่ะดิฉันย้ำว่าผู้ที่ถูกดำเนินคดีเหล่านี้มีเหตุมาจากเหตุการณ์ทางการเมืองมีลักษณะเป็นคดีนโยบายที่ความหนักเบาหรือการบังคับใช้กฎหมายจะแปรผันไปตามวิสัยทัศน์ของผู้นำณเวลานั้นๆซึ่งณเวลานี้ค่ะแม้สภาวะทางการเมืองของเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการเมืองหลังยุครัฐประหารแล้ว ซึ่งดิฉันคิดว่าสิ่งที่เราควรจะทำร่วมกันก็คือการสร้างบรรยากาศแห่งความหวังค่ะเดินหน้าไปแสวงหาฉันทามติใหม่ของสังคมไทยให้ทุกฝ่ายที่เคยขัดแย้งกันยอมรับกันยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันได้การนิรโทษกรรมทางการเมืองเป็นส่วนสำคัญค่ะเป็นประตูบานแรกที่จะนำไปสู่การคลี่คลายความขัดแย้งในสังคม อีกประเด็นค่ะการนิรโทษกรรมไม่ใช่เรื่องใหม่ประเทศไทยเราใช้กลไกการนิรโทษกรรมในการแก้ไขความขัดแย้งรุนแรงในสังคมมาแล้วอย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านก็เคยได้อภิปรายไว้ แม้แต่การใช้กับคดีที่อัตราโทษสูงมากกว่าคดีอาญาบางมาตราที่หลายท่านแสดงความกังวลออกมาว่าหากรวมเข้าไปในการนิรโทษกรรมแล้วอาจจะเป็นการสร้างความขัดแย้งใหม่แต่ดิฉันมองว่าการเลือกนิรโทษกรรมเป็นบางคดีโดยที่ไม่นับรวมผู้ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดที่มีแรงจูงใจทางการเมืองในห้วงเวลาเดียวกันเข้าไปด้วยนั้นจะเป็นปัญหามากกว่า มันอาจจะสงบชั่วคราวค่ะแต่ในระยะยาวไม่ส่งผลดีต่อสังคมเราอย่างแน่นอนและไม่สามารถสร้างสันติสุขในสังคมเราได้อย่างแท้จริงอย่างที่พวกเราทั้งหมดในที่นี้คาดหวังว่าจะสร้างมันร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคนไม่กี่คน แต่ทุกคนที่กำลังถูกดำเนินคดีทางการเมืองคือยอดภูเขาน้ำแข็ง พวกเขาคือตัวแทนของคนอีกหลายคนที่มีความคิดความเชื่อในแบบเดียวกันมีเหตุที่เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองในสถานการณ์เดียวกันพวกเราทั้งหมดในที่นี้สามารถที่จะทำให้มันจบลงได้ค่ะเพื่อให้ทุกฝ่ายได้ใช้โอกาสนี้ ในการปรับจูนเข้าหากันดิฉันขอยืนยันว่าพวกเราเสนอเรื่องนี้ด้วยความปรารถนาดีต่อประเทศ เพราะความขัดแย้งที่ลุกลามจากอดีตจนมาถึงปัจจุบันต้องมีสักวันที่จะต้องหยุดและเริ่มต้นใหม่ค่ะอย่างมีเหตุมีผลเปิดทางให้เราได้ทบทวนความผิดพลาดของรัฐในอดีตและฟื้นฟูหลักนิติธรรมในอนาคตเพราะปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าหลายปีที่ผ่านมาสังคมมีการตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายมั่นคงอย่างมากสถิติของผู้ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญดิฉันเองเคยได้มีโอกาสเสนอให้ฝ่ายบริหารได้ใช้อำนาจในการอำนวยความยุติธรรมเบื้องต้นให้กับประชาชนที่ถูกดำเนินคดีในระหว่างที่พรบฉบับนี้ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นการยุติการคุกคามประชาชนเจ้าหน้าที่ต้องกลั่นกรองคดีไม่ปล่อยให้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันมั่วหรือยัดข้อหาที่รุนแรงเกินจริงไม่ได้สัดส่วนคืนสิทธิประกันตัว หรือชะลอฟ้อง หากแต่สถานการณ์ทางการเมืองก็ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องโดยไร้การเหลียวแลค่ะมิหนำซ้ำยังทวีคูณขึ้นเรื่อยๆยังมีผู้ที่ถูกโดนเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสามอยู่ในปัจจุบันค่ะท่านประธานเพราะฉะนั้น ที่นี่เวลานี้รัฐสภาคือที่พึ่งสุดท้าย ดิฉันขอให้ทุกท่านในที่นี้อย่าปิดประตูของความเป็นไปได้ค่ะอย่าปิดโอกาสในการเยียวยาผู้ที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมอย่าปล่อยให้การนิรโทษกรรมเป็นเรื่องของคนบางกลุ่มเท่านั้นเพราะเราทุกคนในที่นี้ในสภาแห่งนี้ไม่ได้มีหน้าที่แค่รักษากฎหมายแต่ต้องฟื้นศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมของรัฐคืนให้กับประชาชนด้วย วันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นตรงกันในทุกเรื่องในทุกประเด็นแต่ดิฉันเชื่อว่าเราเห็นตรงกันในหลักใหญ่ใจความสำคัญค่ะว่ากระบวนการยุติธรรมต้องมีทางออกให้กับผู้คนการเมืองไทยต้องมีทางกลับบ้าน ให้กับทุกฝ่าย เราจำเป็นต้องสร้างบรรยากาศทางการเมืองแห่งความปลองดอง เพราะเราอยู่กับความขัดแย้งมานานเกินสองทศวรรษแล้วค่ะการนิรโทษกรรมจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้คนที่เคยเห็นต่างทางการเมืองกันอย่างรุนแรงเกิดกระบวนการการหันหน้ามาคุยกันได้อีกนิดค่ะท่านประธานมันคือการเปิดประตูสู่การสร้างความเข้าใจระหว่างคนทุกฝ่ายได้ดิฉันเชื่อว่าในอนาคตเราก็คงไม่มีทางเห็นด้วยกันหมดแต่มันก็ใช้กระบวนการประชาธิปไตยทางปกติได้ค่ะในการคลี่คลายความขัดแย้งทางการเมืองลงทีละเปลาะ หากเราไม่ใช้โอกาสสำคัญครั้งนี้ในการแก้ปัญหาในสิ่งที่เราเห็นตรงกันว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมมันอาจจะสะสมรอวันประทุกลายเป็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ในสังคมไทยในวันข้างหน้า ท่านประธานคะไม่มีสันติภาพใดมาจากการจำคุกคนเห็นต่างค่ะและไม่มีความมั่นคงใดตั้งอยู่บนความอยุติธรรมซ้ำซากของรัฐดิฉันขอเสนอให้ร่างพรบนิรโทษกรรมของพรรคประชาชนและร่างของภาคประชาชนรวมถึงร่างของทุกพรรคที่เสนอเข้ามาได้ร่วมเข้าพิจารณาในลำดับต่อไปอย่างเปิดกว้างและขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเห็นความสำคัญของการจบความขัดแย้งด้วยกระบวนการยุติธรรมที่โปร่งใสและไม่ปล่อยให้ความอยุติธรรมกลายเป็นปกติในบ้านเมืองเราอีกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ